สวัสดีค่ะ Tarot_Whisper20 วันนี้นะคะ ก็จะมาในหัวข้อของเขาจะติดต่อคุณมาไหม และติดต่อยังไงนะคะ เขาจะติดต่อคุณมาไหมและติดต่อยังไง มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ กองที่1 2 แล้วก็3นะคะ กองที่1 2 แล้วก็3นะคะ เขาจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ และจะติดต่ออย่างไรนะคะ มีไพ่ให้เลือก3กองนะ กอง1 2 แล้วก็3นะคะ แล้วก็จะมีกองไพ่ที่เป็นคำแนะนำนะคะ เพิ่มเติมก็คือจะเป็นนี่ค่ะ Whisper of Love นะคะ เป็นอันนี้เนาะ เป็นคำ เหมือนกับว่าคำสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ confirm เป็น Whisper of Love แล้วก็มี Romantic Angel นะคะ Romance Angel นะ พูดผิดนะคะ Romance Angel เป็นการเปิดเพิ่มให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะพิเศษนิดนึงเนาะมาดูในหัวข้อเขาจะติดต่อคุณมาไหม และติดต่ออย่างไรนะคะสำหรับคนที่ห่างกันไปนานหรือว่าบล็อกกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่ยังไม่ได้คุยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กองที่1นะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่ากองแรกเขาจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ และติดต่ออย่างไร อันนี้ไพ่เดิมจะมีการสลับไว้บาง สลับไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีการสับเพิ่มก่อนดูนะคะ เขาจะติดต่อคุณมาไหม3ใบค่ะ Queen of Wands Six of Wands นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles เขาจะติดต่อคุณมาไหม มองว่าเขามี passion นะ แล้วก็มี อยากจะสมหวังกับคุณนะคะ สำเร็จในอนาคตเนาะ จะมีการ เหมือนกับว่ามีจุดมุ่งหมาย มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะได้แต่งงานแต่งการกันนะ หรือว่าอยู่กินกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี การวางแผนในชีวิตเอาไว้นะ ถามว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหมเนี่ย คิดว่าติดต่อนะคะ ติดต่อแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะ มีการวางแผน มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่ เหมือนกับว่าจะติดต่อคุณมานะคะ จะคอนแทคคุณมาดูกันนะ ว่าแล้วไอการติดต่อของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะติดต่อเรามายังไงนะคะ เขาจะติดต่อเราอย่างไร เขาจะติดต่อมาอย่างไรนะคะ Six of Cups ค่ะ Queen of Cups Three of Wands นะ เขาจะติดต่อคุณมาอย่างไร ดูก่อนนะคะ คือตอนนี้เขาเหมือนกับ มองรูปคุณเนาะถ้าตามไพ่เลย มองรูปคุณชื่นชมนึกถึงคิดถึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับ Three of Wands เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเตรียมที่จะ move หรือเตรียมที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะมองว่าเหมือนเริ่มนึกถึงคิดถึงและเดิมเนี่ยวางแผนที่จะติดต่อมานะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะคุยจะเจอมองว่าอันนี้น่าจะเป็นการนัดเจอนัดคุยนะคะแล้วก็เหมือน อาจจะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆหรือว่าวิธีที่จะเข้ามาก็จะเป็นแบบ เอาเรื่องอื่นมากลบเกลื่อนนะคะเช่นอาจจะเอาเรื่องเงินมาพูดคุยกันนะแล้วก็เป็นการแบบนัดเจอกันหรือว่าอ้างเรื่องงานนะคะหรือ เหมือนกับจริงๆจะตั้งใจจะเจอนี่แหละนะแต่ว่าทำเป็นอ้างเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะกองนี้มองว่า จะ มีแพลนนะที่จะมาเจอกันนะคะ โอเค สำหรับคนที่บล็อกกันอยู่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าถ้าบล็อกกันแล้วนะคะเขาคิดจะติดต่อไหมนะคะ ถ้าบล็อกกัน King of Cup ค่ะเขาคิดจะติดต่อไหม Six of Swords แล้วก็ Judgment นะคะเปิดเพิ่ม The Sun โอเค ถ้าบล็อกกันอยู่เขาคิดจะติดต่อไหมนะคะคือรู้สึกคิดถึงอยู่แล้วนะแล้วก็ อยากจะให้คุณน่ะเหมือนปลดบล็อกนะหรือว่าแบบถ้าตัวเขาเป็นคนบล็อกเนี่ยคือเขาพยายามบล็อกปลดบล็อกแล้วนะแต่ถ้าคุณเป็นคนบล็อกนะคะคือเขาพยายามอยากจะให้คุณน่ะ เอาดาบออกนะ <laughs> คือเหมือนแบบ เปิดโอกาสให้เขาเถอะนะคะเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับคุณนะคะ ก็ถ้าเป็นคนที่ยังบล็อกกันอยู่ก็อยากให้คุณปลดบล็อกนะคะ โอเค อันนี้มองว่าเขาวางแผนที่จะมาหานะคะวางแผนที่จะมาหาหรือ นะ โอเคเรามาดู Whisper of Love นะคะว่า Whisper of Love จะให้คำแนะนำคุณว่าอย่างไรในเรื่องความรักกับคนนี้นะคะ Whisper of Love คือ act as if your partner is here whether you have someone in your life or not act as if they are with you so you will always consider them นะคะอันเนี้ยคือเขาจะพูดว่า ไม่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์จะอยู่ จะเป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นแฟนเขาก็รู้สึกว่าเขาอะ อยู่ตรงนี้แหละนะคะเหมือนรอให้คุณแบบว่ามาพิจารณาเขาอยู่ตรงนี้เสมอๆไม่ได้ทอดทิ้งกันไปไหน เพราะฉะนั้นลักษณะของการเข้ามาของเขาก็คือจะตีเนียนๆว่าแบบฉันก็อยู่ตรงนี้ฉันไม่เคยไปไหนอยู่แล้วนะคะซึ่งจริงถึงแม้ว่าจะมีการห่างกันน่ะเขาก็จะ อยู่ตรงนี้แหละนะคะ อันที่สองก็คือ Have passion นะคะ ก็คือ love is patient and kind always นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าความรักเนี่ยคือความอดทนนะ แล้วก็ความแบบเอื้อเฟื้อใจดีต่อกันนะคะ ก็คือประมาณอดทนกับฉันนิดนึงนะคะ Action speaks loudly express your love through action นะคะ คือ ความรักเนี่ยให้ดูที่การกระทำนะคะ จะดีกว่านะ มากกว่าคำพูดนะคะ ให้ดูการกระทำของเขามากกว่าคำพูด ก็สำหรับคนที่คู่เราแบบอีโก้เยอะๆ หรือว่าปากแข็งไม่ค่อยพูดอะไรนะ ก็เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ก็การกระทำต่างๆอะค่ะ ก็ให้ดูการกระทำดีกว่า แล้วก็อดทนกับเขานิดนึงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อไป Romance Angel นะคะ ขอคำแนะนำของ Romance Angel หน่อยค่ะ Romance Angel บอกว่า deception นะคะ คือ someone is wearing a false self mask in these relationships นะคะ คือบางคนอาจจะใส่หน้ากากเข้ามาหาคุณ ก็หมายความว่าความรู้สึกลึกๆของเขา เขาอาจจะปิดซ่อนเอาไว้นะคะ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเขามากนะ Calling in your soulmate คือ your prayer, affirmations and visualization help bring you together นะคะ ก็คืออันนี้เหมือนกับว่าให้ calling your soulmate คือที่เราขออธิษฐานขอพรนะคะ ให้เราเจอคู่แท้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันก็คือแบบถึงเวลาแล้วนะที่การขอร้องนะ จะมาแล้วนะคะ คนที่เราขอเอาไว้เนาะ อันสุดท้ายคือ children นะคะ your love life is being affected by children ก็คือ ให้มีความรักแล้วก็ เหมือนกับว่ารักของคุณอะกำลังจะเริ่มต้นนะ ให้คิดเหมือนเป็นเด็กๆ ก็คือเหมือนกับว่าบางคนที่กำลังจะกลับมาเริ่มความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะเริ่มจากการที่แบบเหมือนเด็กๆ คือเริ่มสตาร์ทความสัมพันธ์นั่นแหละนะ ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มไม่ใช่ความสัมพันธ์เหมือนเด็กๆ ไม่จริงใจ ไม่จริงจังอย่างนี้นะคะ หมายถึงเริ่มก่อตัวเหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดอารมณ์เป็นเด็กน้อยที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันประมาณนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่กองแรกนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่กองที่2ค่ะ เขาคิดจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ เขาคิดจะติดต่อคุณมาไหม The World ค่ะ Justice Prince of Swords เขาคิดจะติดต่อคุณมาไหม คือตอนนี้คิดว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยค่ะ มันจะเป็นคนที่อยู่ในวงจรกันอยู่แล้ว คือไม่ได้แบบแยกออกจากกันนะ ยังเหมือนอยู่ในวงล้อม หรืออาจจะทำงานด้วยกัน เป็นกลุ่มเพื่อนๆกันที่มันยังต้องได้เจอได้พบได้คุยนะคะ หรือกลุ่มเพื่อนคล้ายๆกันเวลานัดเจอกันก็อาจจะต้องได้เจอกันด้วยนะคะ มีการตัดสินใจ จริงๆมีการตัดสินใจที่จะแบบเหมือนแยกออกจากกันแล้วอะเดินออกจากกันหรือจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ แต่ว่าผู้ชายยังมีความ อะไรอาวรณ์หรือว่าเสียใจอยากจะกลับมาอยู่ เขาจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ มองว่า Nine of Cups คือเขาไม่ติดต่อนะคะกองนี้ เพราะว่ายังอยู่ในวงจรความสัมพันธ์กันอยู่ แล้วก็ตัวเขาอยากให้คุณติดต่อเขามากกว่านะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนอยู่ในพื้นที่ของเขามากกว่าไม่ทำอะไรนะ เหมือนเขาเดินจากมาจากความสัมพันธ์อะแต่ก็รอให้คุณง้อนะคะ กองนี้นะ ไม่ติดต่อนะคะ แต่รอให้คุณง้อนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูคำแนะนำไพ่นะคะ ของ Whisper of Love เอ๊ะเดี๋ยวเก๊ดูให้เพิ่มดีกว่าเนาะ แล้วต่อไปความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ของคนคู่นี้ ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้จะเป็นอย่างไร The Fool Six of Wands Queen of Cups ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็คือมันอิสระต่อกันนะคะ มันไม่ได้ผูกมัด ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ Six of Wands มันเหมือนแบบ มีสิ่งที่มันจะต้องแบบ เผชิญนะ หรือสิ่งที่จะต้องทำอยู่นะคะ Queen of Cups ก็คือเหมือนมีอารมณ์ความรู้สึกนะ ที่รักชอบพอกันอยู่นะคะ Seven of Cups คือเหมือนกับ จะบอกว่า Empress ด้วย คือเป็นคนในใจอะ เป็นคนในจิตใจนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนแยกย้ายกันไป ก็มันก็เหมือนกับต่างคนก็ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แต่ว่าเหมือนเวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่นะคะ มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมือนจะกลับมามีความสัมพันธ์กันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นคนในใจ ยังเป็นคนในใจ ยังเป็นแบบมีความรู้สึกที่เยอะแยะอยู่นะคะ กองนี้มองว่าตอนนี้มันเหมือนแยกย้ายกันไปนะคะ ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรนะคะ ถ้าคุณติดต่อเขาไปจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเขาเนี่ยรอให้คุณติดต่อนะคะ ถ้าคุณติดต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าคุณติดต่อไปเป็น Five of Pentacles Queen of Pentacles High Priestess Devil จะบอกว่าต่างคนต่างรอไหมนะ เขาก็รอให้คุณติดต่อ คุณก็รอให้เขาติดต่อนะคะ ยังเป็นคนที่แบบนึกถึงคิดถึงกันอยู่ตลอดอะ นะ แต่ว่าเหมือนกับต่างคนก็ต่างแบบ เจ็บปวด ต่างคนก็ต่างแบบว่าเราก็รอเขา เขาก็รอให้เราทักไปนะคะ มันก็เลยเหมือนกับมีความเจ็บปวดกันอยู่ในความสัมพันธ์เนาะกองนี้นะคะ มองว่ายังไม่ติดต่อกันนะ เพราะว่าต่างคนต่างแบบดูเชิงกันไปกันมารอให้อีกฝ่ายติดต่อนะคะ มาดู Whisper of Love นะ Whisper of Love บอกความรักของคนกองนี้ยังไงคะ สงสัยอยากจะออกอะมา Love Endures นะคะ Love Endures บอกว่า Love does not give up and lose faith. Love is hopeful and withstand every situation คือบอกความรักเนี่ยนะคะ มันก็ ไม่มีถูกไม่มีผิดประมาณนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า คาดหวังในความสัมพันธ์แต่ละความสัมพันธ์ยังไงมากกว่านะคะ Forgiveness ค่ะ Nothing is gained by holding on to the past disappointment ก็คือเหมือนกับว่าการที่ ความผิดพลาดของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องมีการให้อภัยแล้วก็ยกโทษให้นะคะ มันถึงจะไปต่อกันได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหนก็ตาม ถ้าเรามีการให้อภัยนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ Consider your foundation นะคะ Look at how commit you are to love นะคะ ก็คือให้พิจารณานะ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคุณยังรักกันอยู่ก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกันได้นะคะ โอเค สรุปก็คือว่ากองเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ เหมือนต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายหนึ่งทักมานะคะไพ่ Whisper of Love ก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่า เรายกโทษให้สิ่งที่ผ่านมานะคะ ให้อภัยกันได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหน เพราะอย่างที่บอกว่ายังเป็นคนที่มันยังอยู่ในแวดล้อมกันอยู่ อาจจะเจอกันทุกวัน หรือนานๆเจอกันทีเป็นเพื่อนกลุ่มเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราให้อภัยในสิ่งที่ผิดพลาดปุ๊บเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์ของความรักเนี้ยจะเป็นแบบเพื่อนแบบแฟนแบบพี่น้องอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ยังให้อภัยกันได้ และถ้าคุณรู้ใจตัวเองว่าคนนี้ใช่ คุณก็แบบ เหมือนกับพิจารณารักนี้ได้เลยนะคะ ต่อไป Romance Angel นะคะ Romance Angel บอกว่าอย่างไร Romance Angel บอกว่า unrequited love นะคะ There is not enough attractive or chemistry to keep this relationship going เขาบอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่เพียงพอที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ตอนนี้มันอาจจะจบกันไปแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์แบบแฟนนะ เพราะว่ายังไงก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ Deception Someone is wearing a false self mask in this relationship ได้เหมือนกันเลยก็คือเราอาจจะมีการเฟกต่อกันนะ คือต่อหน้า คือจริงๆคิดถึงมากแต่เจอต่อหน้าก็อาจจะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Honeymoon enjoy the bliss of holiday time together ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่า ปฏิเสธหรือคิดว่ามันดึงดูดกันไม่เพียงพอนะคะแล้วก็มีการแบบ ประมาณว่าทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ลองมีโอกาสก็ลองแบบว่า เปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะจะได้รู้ใจของแต่ละฝ่ายนะอันนี้ก็คือเป็นRomance Angel ของสำรับที่2นะคือเหมือนถ้ายังไม่รู้ใจตัวเองยังไม่แน่ใจตัวเองของคนกองที่2อะค่ะก็ลองแบบใช้เวลาด้วยกันดูนะ โอเคเรามาดูกองที่3นะคะเขาจะติดต่อคุณมาไหมและจะติดต่ออย่างไรมาดูว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ The Chariot ค่ะ Nine of Swords Three of Pentacles เดี๋ยวขอขยายนิดนึงว่า Three of Pentacles นี่คือยังไง โอเค อันนี้กองนี้ก็เหมือนกันคือรอคอยให้คุณคือเหมือนกับ โอเคค่ะอย่างนี้นะคือความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะคือเหมือนกับว่า เขาจะติดต่อคุณมาไหมเดิมที่เขาแยกย้ายออกไปเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนอื่นแล้วนะหรือว่าเขาอาจจะเป็นมือที่3หรือว่าเขาคิดว่าคุณไปมีรักใหม่แล้วนะซึ่งเขาก็เลยตัดใจเดินออกจากชีวิตคุณไปนะคะในระหว่างนี้เนี่ยก็คือมีความคิดมากระแวงคิดเยอะมากมายนะคะมีอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็รอให้คุณเนี่ยมาบอก คือเขายินดีรับฟังหรือว่ายินดีรับข้อเสนอของคุณนะถ้าคุณมาง้อเขานะคะมองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมเดี๋ยวขยายความเพิ่มนะคะ ดูว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ขอเพิ่ม คือคนนี้น่าจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง Four of Pentacles มันเหมือนกับแบบว่าไม่ไปไหนนะเก็บความสัมพันธ์เอาไว้รอคุณมาบอกเขากองนี้น่าจะไม่ติดต่อมานะคะแล้ว เหมือนกับเขารอคุณน่ะนะคะแล้วถ้าคุณติดต่อไปจะเป็นอย่างไรคะถ้าคุณติดต่อไปจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณติดต่อไปคือดีใจมากนะเป็น Empress Page of Rods แล้วก็ Ace of Rods นะแต่ว่าเหมือนคุณน่ะไม่เคยง้อใครก่อน คุณไม่เคยง้อใครก่อนดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามันค่อนข้างเศร้าในความสัมพันธ์คือเขาก็รอไปแล้วคุณก็แบบเหมือนกับว่า คอยดูเขาบ้างแต่คุณก็ไม่เข้าหา นะคะกองนี้มองว่า เหมือนเขารอคุณน่ะแต่คุณก็เหมือนแบบเขาก็คือคนในใจคุณนั่นแหละแต่คุณก็ยิงแบบเหมือนกับว่าก็ไม่ทำอะไรก็รอเหมือนกันก็ยิงอะค่ะก็รอ แล้วก็เสียใจเองนะคือเราไม่ติดต่อก็เสียใจเองมาดู Whisper of Love นะคะ Whisper of Love บอกว่า practice compassion see things from a fresh perspective นะ ให้มุมมองให้มันมี ให้ฝึกการมองในแง่บวกนะ คือจะบอกว่าให้เห็นสิ่งที่มันแบบสดใสบ้างอย่าหม่นหมองอยู่กับตัวเองนะคะ และอันนี้ก็บอกว่า be supportive นะคะ make a genuine effort to show you care ให้แสดงออกบ้างว่าคุณสนใจเขาแล้วก็แบบดูแล take care อยู่ Spend quality times together listen and talk to each other Whisper of Love นะ บอกว่าเหมือนพยายามที่ให้มองในมุมที่มันบวกบวกสดใสบ้างนะคะ แล้วก็ พยายามแสดงให้เขาเห็นหน่อยว่าคุณเนี่ยอยากกลับมาอยากดูแลเอาใจใส่ดูแลเขานะคะ แล้วก็ให้ใช้เวลาที่ดีๆด้วยกัน เพราะว่าคนกองนี้มันเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งก็ เฝ้ารอมากๆนะ ไม่กล้าเริ่มต้น เพราะไม่รู้ว่าเราคิดยังไง ส่วนฝั่งเราก็เหมือนแบบ มีอีโก้เยอะนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงมากกว่า มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งก็กล้าๆกลัวๆฝั่งเราก็รอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยคุยกันไม่ลงตัวสักทีนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ Romance Angel บอกว่านะคะ Let go นะ let go of control issue allow this situation is unfold naturally คือปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบธรรมชาติแบบไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่าไม่ต้องไป บีบมันมากนะคะ ก็คือปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ แล้วก็ make the effort นะคะ Great love is worth taking the steps you are glad to take นะ คือเหมือนกับว่าความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นตามลำดับขั้นเนาะ อย่าเพิ่งข้ามขั้นนะคะ คือเป็น step Heart to heart conversation honestly discuss your feeling to each other ก็คือเหมือนกับว่าให้บอกความรู้สึกตัวเองไปบ้างนะคะ แล้วก็ทุกอย่างให้ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งร้อน อย่ารีบนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคะ คือถ้าใจคุณรู้สึกยังไงก็สื่อสารออกไปค่ะ อย่าแบบฟอร์มเยอะ อย่าแบบอะไร คือพูดกันบอกกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วเนาะสำหรับการอัดคลิปนะคะ ว่าเขาจะติดต่อคุณไหมและยังไงนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ